ฉันไม่เข้าใจนาบีเลย ทำไมมันต้องเข้าข้างต้องปกป้องคุณกวินอยู่ได้
ก็คนมันรักอะ ยังไงก็ต้องปกป้อง เหมือนที่แกพยายามจะปกป้องนาบีไง
นี่ วนกลับมาเรื่องนี้อีกแล้วนะ แกต้องให้ฉันทำยังไงแกถึงจะเชื่อว่าฉันน่ะไม่ได้คิดอะไรกับนาบี หรือจะให้ฉันเลิกช่วยมัน
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ย
แต่ถ้าฉันช่วยมันแล้วจะต้องไม่เห็นว่าแกเอาแต่คิดแบบนี้ฉันก็ไม่โอเคนะเว้ย แสน เลิกคิดเรื่องนี้สักที ฉันกับนาบี มันจบไปแล้วจริงๆนะ นี่ ถ้าแกไม่เชื่อ ฉันจะพิสูจน์ให้แกดูก็ได้
พิสูจน์อะไร อะไรวะไอ้นายทะเลทำอะไรเนี่ย
ฉันก็จะทำให้แกเห็นไงว่าคนที่ฉันรักคือแกไม่ใช่นาบี
ไอ้ไอ้ปองออกไป
อืม โอ้ยโอ้ย
อะไร ไอ้บ้านี่ทำอะไรของแกเนี่ยออกไปออก
โอ้ย
ไอ้ปอ
ไม่ออกไม่ออก
งฉันไม่เล่นแล้วไอ้
เฮ้ย แกเป็นใครอย่าหนีสิวะ
ไอ้ปอง แกเป็นอะไรหรือเปล่าอะ
ฉันไม่เป็นไร โอ้ย แกนั่นน่ะเป็น
นี่ฉันได้เลือดนะแกยังยิ้มอยู่อีก
ได้เลือดเพราะช่วยฉัน น่ารัก
หุบปากไปเลย ไอ้ปอง แกไปมีเรื่องกับใครมาหรือเปล่า หรือว่า แกไปทิ้งสาวคนไหนมา หรือว่าแกไปจีบคนที่มีแฟนแล้วเหรอ
โอ้ยฉันไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครทั้งนั้น
เอ้า ก็ถ้าไม่มีแล้วสองคนนั้นเขาจะมาทำร้ายแกทำไมอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครจะทำร้ายฉันวะ
งั้นฉันว่านะแกไปแจ้งความไว้ก่อนดีกว่า แล้วช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังตัว แล้วก็ควรหาเพื่อนไปด้วย
ไม่เอา ไม่อยากมีเพื่อนไปด้วย อยากมีแฟนไปด้วยมากกว่า
นี่ แล้วถ้าแกโดนทำร้ายอีกจะทำยังไง
ก็จะให้แฟนปกป้องไง เหมือนวันนี้
แกยังมาพูดเล่นอยู่อีกเหรอ
ฉันไม่ได้พูดเล่น พูดจริงนะ ฉันอยากได้แฟน ฉันอยากได้คนเดิม คนนี้ด้วย ถ้าไม่ใช่คนนี้ ไม่เอา
ปองภพ นี่ฉันเตือนแกจริงจังนะ
งั้นฉันพูดจริงจังก็ได้ ฉันมีแค่แกคนเดิม ไม่เคยคิดอะไรกับนาบี
รีบเอามือถือพี่ลินไปซ่อม ยังกังวลเรื่องไอ้บีอยู่เหรอ
เออ เอ้แกว่าเราแอบไปบอกคุณกวินเรื่องนี้ดีไหมว่าตอนนี้ นาบีกำลังคิดจะทำอะไรอะ
นี่ ถ้าแกอยากโดนไอ้บีฆ่านะ ก็ไปบอกเลย
ก็ฉันเป็นห่วงมันอะ อย่างน้อย คุณกวินเขารู้เรื่องนี้ เขาอาจจะหาทางออกได้โดยที่นบีไม่ต้องเอาตัวไปเสี่ยงแบบนี้
ตอนนี้แกดูไว้ใจคุณกวินจังเลยนะ แกลืมไปแล้วเหรอว่าคุณกวินเขาแค้นไอ้บีกับพี่ลินเรื่องแม่ของเขาอะ
แต่ความแค้นกับความรักมันคนละเรื่องกันนะ
แกหมายความว่าไง
คนเราอะ ถ้ารักใครสักคน ต่อให้แค้นมากแค่ไหน แต่ลึกๆก็ยังเป็นห่วงเขาอยากดูแลเขา
แกจะบอกว่า คุณกวินรักไอ้บีเหรอ
หรือแกไม่คิด ฉันว่าระหว่างคุณกวินกับนาบีมันก็แค่เอาเรื่องความแค้นมันเป็นข้ออ้าง
อืม แหมพูดอย่างกับเคยเจอกับตัวเองอะ
ก็เหมือนเรื่องของเราสองคนไง แกแค้นฉัน เลิกกับฉัน แต่ทุกวันนี้ แกก็ยังไม่เคยเลิกรักฉัน ยังเป็นห่วงฉัน
ใครบอกแก
สายตาแกไง โอ้ย
ไอ้พาเจอร์
ไอ้หมอหมา เจ็บด้วย วันนี้แกไม่ว่างดูซีรีส์แล้วล่ะแกต้องไปกับฉัน
ไปไหน
ไม่ต้องถามมาก
เฮ้ย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังมา
ก็เล่าตรงนี้ก็ได้
มา ไม่ได้มามาเลย
โอ๊ย ฮะ คุณกวินคือลูกของคุณพิเชษชัยเหรอ
ใช่
เฮ้ย งั้นก็แปลว่าคุณกวินก็คือคนที่ด่าไอ้นาบีว่าพี่สิรินเป็นคนทำให้แม่เขาตายกลางงานศพ
อือฮึ ตอนแรกฉันก็ว่าหน้าคุ้นๆอยู่ว่าเคยเจอที่ไหน
แล้วแกไปสืบมาได้ไงอะ
พอดีไปส่องรูปกิ๊กเก่าใน ไอ จี แล้วไปเจอว่ากิ๊กเก่าฉันเคยควงคุณกวิน
โอเค เข้าใจแล้วว่าจะอวดว่าตัวเองอะส่องกิ๊กเก่าจะได้ข้อมูล
นี่ไม่ต้องหึง
ไม่ได้หึง
มาอันนี้เลย
โอ๊ย
มานี้เลย อย่าเพิ่งทะเลาะอะไรกันตอนนี้เลย ห่วงไงนบีก่อน เราจะช่วยมันเรื่องนี้ไงดี
อะไร
ฉันบอกแกแล้วไง จบเรื่องนาบีเมื่อไหร่ แกกับฉันมีเรื่องต้องเคลียร์กัน
แต่ฉันไม่มีอะไรจะเคลียร์
ดี
อืมแสน แกจะมาหึงฉันกับปองทำไม ปองเขาเล่าให้ฉันฟังหมดทุกอย่างแล้วแกไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องฉันกับปอง มันเป็นแค่อดีต และที่สำคัญนะ เราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน แกน่าจะรู้ดีว่าฉันไม่มีวันแย่งของของเพื่อน แล้วก็ไม่มีวันหักหลังแกด้วย
นาบีคืออดีต คนที่ฉันเคยรัก แต่ปัจจุบันและอนาคต แกคือคนที่ฉันรัก ที่ผ่านมา ฉันอาจจะทำให้แกเสียใจ ไม่ทำให้แกเชื่อมั่นในตัวฉัน แต่ต่อไปนี้ ฉันจะทำทุกอย่างให้แกมั่นใจว่า ฉันรักแกจริง ให้โอกาสฉันนะ ไอ้หมอหมา
ถ้าฉันให้โอกาสแกอีกครั้ง แกแน่ใจนะ ว่าแกจะรักษามันไว้อะ
ฉันจะรักษามันให้ดีที่สุด
ได้ แกจำคำพูดแกไว้ละกัน ถ้าแกทำให้ฉันเสียใจอีก ฉันจะตอนแกเหมือนตอนหมาที่คลินิกเลย
เอาอ่าไม่เอาดีกว่าโอเค
ว้าย
ไม่อยากโดนต
ไอ้ปองอะไรเนี่ยให้เราก็ต้องให้เลยดิโอ๊ย
สรุปเอาใช่ไหม
ไอ้ปอง ปอง
รออยู่รออยู่
โอ๊ย
มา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  อ่าดีมากโอเค
เอาดอกไม้คืนมา
แสนดี
ปอง
คุณนาบีคะ คุณกวินกลับมาแล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้ถ้าเราเป็นแฟนกันเราต้องทำแบบนี้ทุกวันนะ <laughs> ต้องทำแบบนี้ทุกวันนะ
นี่ เมื่อไหร่จะเลิกหวาน หืม เกรงใจคนตรงนี้หน่อยไหม ไปเร็ว
ได้ เนี่ย
เธอลืมมันแล้วใช่ไหม ลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่